สวัสดีครับสำหรับ การเลี้ยงมดแดงนะครับสำหรับ คลิปแรกๆนะครับ เรามาเลี้ยงใส่ตู้ปลานะครับ มันก็เกิดปัญหาก็คือ มดแดงนะครับ เขาจะทำรังสร้างรังอยู่แค่ ขวดข้างล่างนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาขวดข้างบนนะครับ เราก็เลย เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแนวนะครับ เอาขวดมาวางแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มเข้าไปแล้วครับ เริ่มเข้าขวดไปแล้ว ในส่วนของ นี่ครับ นี่คือรังใหม่นะครับรังใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีมดแดงเข้ามาอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ไปจับมดแดงมาใหม่นะครับ อีก หนึ่งรังนะครับ แต่เป็นรังที่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ มดแดงเยอะมากครับ รังนี้ นะครับ มันเป็นรังที่ใหญ่นะครับ น่าจะมีนางพญาอยู่ ภายในรังนะครับ ผมมาดูครับ รอติดตามกันนะครับว่า มดแดงจะเข้ามาอยู่ในขวดโหลหรือเปล่านะครับ นี่ขวดนี้เข้ามาอยู่แล้วครับ นี่ก็มีไข่นะครับ ไข่ เวลาเก็บไข่ก็แค่เปิดฝานะครับ เปิดฝาหรือตัวนี้ก็หมุนออกนะครับ หมุนออกแล้วก็ เทนะครับ เทเก็บถาดแค่นั้นเองนะครับ การเก็บง่ายมาก ไม่ต้องไปหาแย่แล้วครับ ไม่ต้องไปหาแย่ตามป่าแล้วนะครับ ดูครับ ดู ประชากรมดแดงนะครับ นี่เราจับมาเรายังไม่ปล่อยนะครับ จะปล่อยให้เขา อยู่ แบบนี้นะครับ สักคืนหนึ่ง จะไว้แบบนี้คืนหนึ่งนะครับ ไว้แบบนี้คืนหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาปล่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาปล่อยออก เรามาดูกันครับว่า มดแดง จะเข้าไปอยู่ในขวดโหลไหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีแค่นี้เองนะครับ การเลี้ยงมดแดงไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลย ขวดโหลก็ ถ้าจะซื้อเนี่ยอันนี้เป็นขวดโหลเก่านะครับ ขวดโหลเก่า ก็ เป็นขวดผลไม้ดองนะครับ ขวดโหลเก่า นี่ครับ หาเก็บขวด มาใส่นะครับ แล้วก็ไปจับมดแดงมานะครับ ส่วนอาหาร ก็เรามีเศษ อาหารหรือว่าพวกเนื้อปลานะครับ เนื้อปลา หรือพวกแมลงนะครับ เราก็ให้ มดแดงได้นะครับ โดยไม่ต้องซื้ออาหารนะครับ ไม่ต้องเปลืองค่าอาหารมาลงไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ เป็นชั้นไม้เก่านะครับ ชั้นตัวนี้เป็นชั้นเลี้ยงหนูแรดนะครับ ชั้นเลี้ยงหนูผมก็มา ปรับเปลี่ยนเป็น ที่เลี้ยงมดแดงนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำ การเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะครับ การ คลิปใหม่ๆนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ